ถึงจะประกาศออกสื่อว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานอย่างเดียว ล่าสุดนักแสดงหนุ่มไฟแรงเคนภูภูมิ กลับมีข่าวว่ากิ๊กกักกับสาวน้ำผึ้งอาลัวเกิร์ลแถมงานนี้ขาเมาส์ก็รายงานว่าหนุ่มเคนเป็นคนเดินหน้าขอเบอร์พิธีกรสาวเองอีกด้วย
น้ำผึ้งอาลัว ไม่นะฮะเหมือนเคยเจอเคยเจอแต่แต่แต่ไม่ได้กิ๊กอะไรกันครับเคยเจอกันจริงครับแต่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร เออเหมือนมีคนแนะนำให้แบบรู้จักอะไรเงี้ยเพราะว่าเจอกันตามงานอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรแน่นอนฮะจริงๆตอนนี้มีแต่งานพี่ทำงานทุกวันเลยจริงๆตอนนี้ก็ทำงานหนักมากครับผมก็ ก็เอาเอางานก่อนผมทำงานครับวันวาเลนไทน์ปีนี้ครับก็น่าจะว่างช่วงเย็นๆเนี่ยจะไปกินข้าวกับที่บ้านครับผม มีงานเป็นเพื่อนนะตอนนี้ <laughs> เพราะทำงานทุกวันเลยครับผม
โอ้เป็นปุ๊บนะคะ
ยืนยันขนาดนี้นะครับแฟนคลับก็คงโล่งใจกันได้เลยว่ายังไม่มีสาวไหนมาครอบครองหัวใจหนุ่มเคนไปได้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ
เลยนะคะถามอุ้ยมี